สาลิกาดงเตรียมดึงแข้งโรม่าซานิโอโล่ร่วมทีม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเตรียมเจรจากับทีมในกัลโช่เซเรียอาอย่างทีมโรม่าหลังแสดงความสนใจนิโกโล ซานิโอโลตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ปี ที่ยังคงมีสถานการณ์ไม่แน่นอนในอิตาลี โดยตอนนี้เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ มิลาน และยูเวนตุส จากรายงานข่าวล่าสุด นิวคาสเซิลเตรียมเข้าเจรจากับโรม่าถึงความพร้อมของนักเตะที่จะสามารถย้ายโอนในช่วงมกราคมนี้ได้หรือไม่ โดยซานิโอโลยังเหลือสัญญาถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น สำหรับนิโคโล ซานิโอโลในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งกองกลาง กองหน้าตัวรับหรือปีกขวาได้และซานิโอโลยังติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว สิบเอ็ด นัดยิงได้ สอง ประตู